เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า
ครับ สวัสดีครับผม วันนี้เจอกันแล้วครับผมกับเอ๋ซ่า ชวนแดกครับผม วันนี้จะมาชวนกิ๋นแบบอาหารบ้านเฮานะครับผม วันนี้ก็เป๋นเส้นๆ ครับ คือข้าวซอยครับผม วันนี้ซื้อข้าวซอยราคา 75 บาทนะครับผม ก็มีไก่สองน่องครับ ไก่ใหญ่ๆ แล้วครับผม ครับ เฮาก็มาลุยกั๋นเลยครับผม วันนี้มากิ๋นข้าวซอยครับผม ราคาบ่แปงนะครับผม 75 บาท ไก่สองน่องนะครับ เดี๋ยวเฮามาดูไก่นะครับว่าน่องมันจะใหญ่สมควรกับราคานี้ก่อครับผม ประเภทสมบูรณ์นะครับผม ขอเทหนังยางก่อนนะครับผม เอาเทเส้นก่อนครับผม เรามาดูไก่ครับผม มันจะใหญ่ครับ โอ้โห นี่ครับ สองน่องครับผม ดูครับ โอ้โห น่องใหญ่ๆ เลยครับ ราคา 75 บาท ไม่แพงนะครับผม มีเครื่องเคียงครับผม ขอเปิ้นมาสามถุงครับผม นี่ครับ เครื่องเคียงมันก็มีหอมแดงกับผักกาดเกมครับผม หรือว่าผักกาดดองครับผม มะนาวเหียกีบนึ่งครับผม บีบเข้าไปครับผม เพิ่มความเปรี้ยวความแซ่บครับผม นี่ครับ สามถุงครับผม ครับ โอ้ ครับผม ใส่พริกครับผม พริกก็มีสามจ๊อกนะครับ สามจ๊อกหรือว่าสามจุกครับผม บ้านภาคเหนือฮ้องว่าจ๊อกครับผม ใส่น้ำตาลลงไปครับผม เพิ่มรสชาติในการกิ๋นหน่อยครับผม ใส่เข้าไปครับ เพิ่มความเผ็ดครับผม มีน้ำตาลครับผม จ๊อกสุดท้ายแล้วครับผม นี่จะเป๋นพริกคั่วนะครับผม พริกคั่วกับน้ำมันนะครับ นี่ครับ มันจะหอมครับผม เสร็จแล้วครับผม เอามาคลุกเคล้ากั๋นเลยครับผม ข้าวซอยมื้อนี้ครับผม วันนี้มาชวนกิ๋นข้าวซอยครับผม ราคา 75 บาทครับผม ท่านผู้ชมลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าราคา75 บาทนี่ ได้เยอะครับผม ดูครับน่องใหญ่ๆแล้วครับผม เป็นอุ้ยมาครับ ไม่ใช่น่องนะอุ้ยมันครับสะโพกครับสองอันครับผม สองน่องครับ นะครับ เต็มๆครับมา ว่าเป็นแคบหมูครับผม แคบหมูนี่ เต็มแล้วส่งมานะครับผม การกินนี่ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างละ นี่ครับ นี่ครับผม ยอดครับผม ถุงหนึ่งครับผม เตยากเตยเย็นละ หิวข้าวก็หิวเนาะ <laughs> ครับผม ดูเข้าไปครับผม โอ้โห เต็มคาราเบลครับผม แค่หมูซอง10 บาทครับ2 ซองซาว หรือว่า20แล้วครับผมรวมแล้วเป็นราคา95 บาทครับผม งบมาถึง100ครับผมเต็มถาดใหญ่ๆแล้วครับผมมา เรามาดูกันเลยครับผม ครับ น่ากินครับผมโอ้ อร่อยครับผม ได้ครับ น้ำกะทิหวานครับผม หวานมันครับ แต่เอาพริกเข้าไปนี่สุดยอดครับผมโคตรเผ็ดอะ กีบกระตกกีบกระตกใจจอนว่ะครับผม หอมแดงครับผม ข้าวซอยนี่นะครับ ถ้าขาดเครื่องเคียงไปอย่างใดหนึ่งครับ มันจะบ่อร่อยนะครับผม เหมาะครับผม อร่อยครับผม ร้านก๊านี่ก็อยู่ที่น้ำโท้งนะครับผม อำเภอหางดงนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม เยื้องๆ กับตลาดนัดน้ำโท้งนะครับผม ธรรมดา 50 ครับผม มาเพิ่มน่อง แถมน่องครับ เป็น 75 บาทครับผม เห็นนะครับ มีหลายเมนูครับผม มีก๋วยเตี๋ยวมะระก็มีครับ เย็นตาโฟ เป็นเส้นๆ นี่มีหมดครับ เว้นอย่างเดียวครับ ขนมจีนบ่มีครับผม <laughs> เว้นเส้นเดียวครับผม นอกนั้นมีหมดครับผม ร้านนี้สักวันผมจะปาไปกิ๋นครับผม มันเป๋นห้องน้อยครับผม คนจะเยอะครับ ตี้นั่งบ่ค่อยมีครับผม ต้องไปเจ๊าๆ นะครับ ของกิ๋นเจียงใหม่นะครับ มีเยอะครับผม ของอร่อยมีนักครับผม ของกิ๋นของหวานครับผม เยอะครับ อีกมากมายครับที่ผมจะปาไปกิ๋นนะครับผม เพราะว่ารอวันหยุดกันครับผม เพราะว่าช่วงนี้ขายครัวมันก็ลำบากหน่อยครับผม ฝนตกครับ พายุเข้าครับผม เต็นท์สี่เหลี่ยมก๋างก็แหลวหมดครับผม ก็เลยต้องหาเวลาหยุดครับตี้จะไปครับผม ในช่วงนี้ผมขอลุยก่อนครับผม ความอร่อยมันหยุดบ่ได้ครับผม เอามาดูขาอุ้ยครับผม ดูครับ ดูครับ ใหญ่มากๆ นะครับ สมราคาแล้วครับผม มา ลุยครับผม ชิ้นโคตรเปื่อยครับผม นุ่มครับผม เปื่อยครับ แล้วคราวนี้เน้นๆ ครับผม
อื
โคตรเปื่อยนุ่มครับผม อร่อยครับผม อร่อยครับผม ครับ เมนูมื้อนี้ข้าวซอยครับผม ข้าวซอยเหนือครับผม ไก่ดุ้นใหญ่ๆ เลยครับผม เป๋นสะโพกนะครับผม ราคา 75 บาทครับ โอ้โห กระตอง แล้วก็แคบหมูสองซองครับผม รวมกันแล้วบ่ถึง 100 นะครับผม ราคานี้ก็สมเหตุสมผลนะครับผม กับราคานี้นะครับ อร่อยครับผม ครับ ผมขอขอบคุณนะครับผม ช่วงท้ายนี้นะครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ผมนะครับผม ขอให้มาดูนักๆ เจียๆ นะครับผม จะได้มีกำลังใจนะในการทำคลิปนะครับผม ครับผม ช่วงนี้ก็คลิปผมนี่ก็เริ่มมีคนดูน้อยครับ ผมขอคอมเมนต์หน่อยนะครับ ดูอย่างใดที่มัน จุดใดบ่ดีใหญ่ๆ นะครับ ขอคอมเมนต์มากำนะครับผม ผมจะได้มาปรับปรุงแก้ไขกับคลิปก๋านกิ๋นชวนกิ๋นนะครับผม ผมขอตั๋วก่อนลาไปก่อนนะครับผม กับช่วงนี้นะครับ สวัสดีครับ